ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะนำพระของหลวงพ่อนพมาให้ชมกันนะครับ อันนี้เป็นปิดตา บัวผุดพิมพ์ใหญ่นะ มาให้ชมกัน เป็นเนื้อดำนะครับอันนี้พิเศษ องค์หนึ่งจะไม่มีจานนะครับ อีกองค์หนึ่งจะมีจาน ครับ อันนี้เป็นเนื้อดำนะครับ เนื้อดำนี่ก็ พบเจอน้อยนะครับ ส่วนมากจะเจอเนื้อน้ำตาล เนื้อดำนี่จะเจอค่อนข้างน้อยนะครับ อันนี้เป็นของพระ ปิดตาของหลวงพ่อนพ วราโภนะครับ ตรงนี้มีจาน ก็จะพิเศษหน่อย ค่านิยมก็จะแพงขึ้นอีกนิดนึง ชัดไม่เอ่ย เนี่ยครับ มีรอยจานข้างหลังนะครับ องค์นี้จะไม่มีจาน องค์ไม่มีจานเนี่ยตอนนี้ค่านิยมก็ หลักร้อยกลางๆครับ 500 ประมาณนี้ แต่ถ้ามีจานองค์นี้ก็น่าจะร้อยแก่ถึงพันนะ แล้วแต่ คนขายนะครับ จะขายราคา ประมาณไหนนะครับ แต่ถ้ามีจานมันพิเศษอยู่แล้วครับ มีจานมีตะกรุดอะไรอย่างเงี้ยมันพิเศษขึ้นครับ เป็น ปิดตาสวยนะครับ ผมว่าพุทธศิลป์สวยนะครับ แต่ค่านิยมยังไม่แพงนะครับ แบบนี้ถ้าเจอเนี่ยเก็บได้เลยนะครับ พระของหลวงพ่อนพนี่บางอย่างนี่ ยังราคาไม่แพงนะครับ100-200ยังมีให้เช่าอยู่นะครับ พบเจอก็ เช่าหากันได้นะครับ ยิ่งพิเศษด้วยมีจานด้วยอย่างเงี้ยครับ ผมว่าประมาณ500ถึง800นี่ไม่แพงนะครับ อย่างเงี้ยถ้าเจอเนี่ย300 500เนี่ยผมซื้อหมดนะครับในแบบเนี้ย วันนี้ได้มา2องค์นะครับก็เลยนำมาให้ชมกันนะครับว่า อันนี้เป็นปิดตาของ หลวงพ่อนพ วราโภนะครับ ได้ปิดตามาอีกองค์หนึ่งก็เป็นตะกั่วเคยลงคลิป YouTube ให้ดูแล้ว อันนี้ก็เป็น ปิดตาเนื้อตะกั่ว เมื่อก่อนนี่แพงนะครับ องค์ก็เป็นพันนะครับ อันนี้ น่าจะลงมาเหลือประมาณสัก500-600ประมาณนี้ แต่องค์เนี้ย ไม่ผ่านมือผมไม่ถึง10องค์นะครับ แบบเนื้อดำแบบเนี้ย พบเจอน้อยนะครับ ถ้าใครเจอก็ เก็บสะสมได้นะครับ ยิ่งมีจานด้วยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย พิเศษเลยครับ เป็นเนื้อดำนะ พิมพ์ดูพิมพ์ครับชัดเปี้ย ด้านล่างจะเป็นเหมือนบัวแล้วผมก็เลยเรียกว่าบัวผุดนะครับเนี่ย หรือน้ำตาลเมื่อก่อน นี่ผมได้มาเยอะนะครับ แต่ราคายังไม่ไปนะครับองค์ละ100 200เนี่ยผมเจอผมซื้อหมด ราคาแบบนี้ซื้อได้ครับ ใครไม่เล่นผมเล่นนะครับสร้างหลวงพ่อถ้าเกิดออกจากที่ถ้ำเนี่ยผมเช่าหมดแล้วครับ การออกวัดอื่นออกที่เลยอะไรผมยังเช่าเลย อันเนี้ย นำมาให้ชมกัน ท่านใดมีพระเครื่องของหลวงพ่อนพวราโภนะครับ รุ่นใดก็ได้นะครับรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ ส่งพระทาง ID Line ได้นะครับ GEUN .3 แล้วก็ CUP นะครับจะขึ้นคำว่าพังพรนะครับ หรือบันทึกเบอร์นะครับ 0658197199 นะครับ จะขึ้นคำว่าพังพรนะครับส่งพระทาง ID Line ได้นะครับผมยินดีรับเช่าพระของหลวงพ่อนพนะครับ สายวัดตะเคียนทอง ส่งพระมาดูกันก่อนครับราคาก็ว่ากันครับผมมีกำไรผมซื้อหมดแล้วครับ ถ้าไม่แพงซะจนแบบเยอะเกินนะครับ กับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ